สวัสดี Omsin And Dad Channel วันนี้ พ่อจะพาซ่อมเจ้าคุณปู่ ผู้แดกน้ำมันอย่างมหาศาล Ford v6 นะ Ford Escape v6 ปัญหาคือประตูท้ายไม่เปิด กดรีโมทคอนโทรลแล้ว ประตูท้ายไม่เปิดเลย เนี่ยประตูไม่เปิดเลย เห็นไหม กระจกก็ไม่เปิด กดรีโมทที่จริงว่ากดรีโมทใช้กุญแจก็ได้กดรีโมทปุ๊บ ไม่เปิดเลย เปิดไม่ได้เลย มอเตอร์ข้างในมันพังมอเตอร์ที่โยกกรโยกกรปลดล็อกกับล็อกเนี่ย ต้องใช้กุญแจเปิดเท่านั้น ตัวนี้กดครั้งเดียวเป็นเปิดประตูคนขับ กดสองครั้งเป็นเปิดประตูทุกบาน เปิดแล้ว ดูนะปั๊บเห็นไหมได้แล้ว ต้องใช้กุญแจ ถ้าใช้กุญแจเปิดก็เปิดได้ เพราะว่ามันไปโยกแกนแกนล็อกออก ตัวนี้ล็อกประตูหลังก็ล็อกทุกบานได้เหมือนกัน ล็อกตรงประตูท้ายก็จะล็อกทุกบานได้เหมือนกัน ไหม เดี๋ยวเรามาซ่อมกัน เปลี่ยนมอเตอร์ นี่มอเตอร์มัน มอเตอร์ปืนธรรมดานี่แหละที่เขาใช้กับ ประตู ข้างของรถทั่วไปที่มอเตอร์เก่ามันเสีย อ่า อันดับแรกเราต้องแกะก่อนเลยนะ แกะฝาท้าย ถอดกิ๊บ ล็อก ความจริงมันก็มีทุกตัวแหละ แต่คันนี้มันหาย ถอดกิ๊บ ถอดกิ๊บ แค่นี้เลย แล้วก็ดึงเลย เหมือนประตูข้างเลย มันจะเป็นอ่า จุบล็อกเหมือนกัน ดึงได้เลย แกะไอ้กิ๊บล็อกก่อนแล้วค่อยดึง แกะกิ๊บมาแล้ว ดึงเลย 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 ดึงลงเลย อุ๊ยมันดึงลงยากจังนี่ไง มันเป็น มันเป็นเหมือนประตูข้างเห็นไหม มันเป็นจุ๊บใสเฉย ไอ้ตัวนี้ดึงยังไม่ออก มันจะติดอันนี้ ให้ไปเปิดกระจกขึ้นก่อน ให้เปิดกระจกอันนี้ขึ้นก่อน เนี่ยถ้าเปิดกระจกขึ้นได้ก็อันนี้จะออกได้ อันนี้จะออกได้ง่ายๆ ดึงแล้วมันก็จะหลุด ดึงขึ้นมาเลย มันเป็นแกนล็อกประตูเฉย แกนล็อกของกระจกเฉย เออ เดี๋ยวใช้สองมือก่อนนะ นี่แกะมาแล้วนี่ เป็นกิ๊บล็อกเฉย นี่ แต่อันนี้เป็นแกนแกนครอบไอ้ตัวล็อกของกระจก คันนี้กระโช้คของกระจกพังแล้ว คือถ้าเปิดปิดลงมาตึ้งเลยนะ คันนี้โช้คพัง โช้คตาย นี่คันนี้น่าจะน่าจะเปลี่ยนมาแล้วนี่ไง แกนเนี่ยไม่ทำงานเห็นไหม แกนเนี่ยมอเตอร์ตัวนี้น่าจะเปลี่ยนใหม่ มาแล้ว เขาเป็นมอเตอร์สองเส้น มันพังแล้ว ซื้อมาเปลี่ยนได้ตัวละร้อยกว่าบาทเอง เนี่ยปุ๊บเนี่ยมันจะล็อกไม่สามารถเปิดประตูได้ เปิดประตูยังไงวะ อันเนี้ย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 ปลดล็อก อันเนี้ยล็อกคือโยกไม่ได้ เห็นไหม ถ้าอันนี้มาปลดล็อกโยกได้ เออมีเทคนิคว่า ถ้าเกิดว่า ให้ให้ตัวเนี้ย คันไหนคันไหนที่มันแบบ ดึงเข้ามาหาเราเนี่ยไอ้ที่เปิดประตูเนี่ย ดึงเข้ามาหาเรา ดึงเยอะกันต้องดึงเยอะมากต้องออกแรงเยอะ ให้เราไปมาปรับตั้งตัวนี้ให้ดึงนิดเดียวประตูก็ดีดออกแล้ว ให้เรามาปรับตั้งแกนนี้นี่ไงเห็นไหมมันเป็นเกลียวเนี่ย หมุนตามเข็มนาฬิกาให้มันให้มันลงไปให้มันลงไปเยอะๆมันจะได้ไปมันจะได้ไปดันเนี่ยแกนเห็นหรือเปล่าแกนเนี่ยเอาไว้เปิด ตรงที่ตรงที่ตรงที่กรประตูเนี่ยเนี่ยเนี่ย ตรงที่กรประตู อันดับแรกในการปรับตั้ง ให้ถอดพลาสติกตัวนี้ออกถอดถอดดึงออกเลยดึงดึงไปทาง ดึงไปเลยเนี่ยมันเป็นไอเนี่ยเห็นไหมดึงปั๊บ ปั๊บยังไงวะเดี๋ยว นี่ไงออกแล้วนี่ ออกแล้วนี่ไง มันเป็นแกนพลาสติกจับไปเฉย แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกาเพื่อ หมุนหมุนไอ้ตัวเนี้ยหมุนเลยหมุนได้เลย ขออภัยก่อนที่จะหมุนเอาไอ้ตัวขาวนี้ออกใช่ไหม ก็เอาแกนเหล็กขึ้นเออเอาแกนเหล็กออกมาจาก จากไอ้นี่จากไอ้ตัวเนี้ยเอาแกนเหล็กไอ้นี่ออกมาเออแล้วก็หมุนเลยเห็นไหมเห็นไหมหมุนได้เมื่อกี้มันแกนเหล็กติดมันก็หมุนไม่ได้ หมุนตามเข็มนาฬิกาสักสามรอบมันก็จะไอ้นี่ไอ้แท่งเหล็กนี่ก็จะดันลงมาเยอะหน่อยเนี่ย มันจะทำให้เรา กดกลอนประตูนิดเดียวเองประตูก็เด้งเปิดแล้ว แล้วก็ใส่กลับเข้าไป ใส่เข้าไปเสียบเข้าไปเฉยเนี่ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยว เสียบกลับเข้าไปเฉย ชึบเข้าไปแล้วก็เอาพลาสติกขาวมาล็อก ปึ๊บเหมือนเดิมเนี่ยโอเค ลองตั้งกันดู ดูมันเสียยังไงเวลาล็อกนะ ไม่ล็อกเห็นไหมไม่ขยับเลยปลดล็อก ไม่ขยับเลยเราเปลี่ยนตัวนี้กัน เปลี่ยนแล้วไอ้นี่คือตัวเก่ามอเตอร์เก่า คันนี้คงจะเปลี่ยนมาแล้วแหละมอเตอร์เดิมติดรถมันคงจะพังไปแล้ว ร้านคงจะถอดไม่รู้ไปเปลี่ยนตอนไหนคันนี้แล้วก็เปลี่ยนมอเตอร์ใหม่ใส่ นี่แล้วก็จะใช้เป็น ท่อหดความร้อนแทนนะไม่ใช้เทป พันสายไฟนะเดี๋ยวมันเปื่อยเดี๋ยวมันช็อตเพราะว่า โครงรถมันจะมีขั้วลบติดอยู่ อันตรายถ้าเกิดขั้วบวกไปชนกับขั้วลบก็จะเกิดการ spark ถ้าฟิวไม่ตัดฟิวไม่ขาดรถก็ไฟไหม้อันนี้อันนี้เป็นท่อหดความร้อนนะ ลองดู กดกดสวิตช์ ล็อกอันนี้คือล็อก ล็อกคือมันจะดึงแกนไอ้นี่เข้ามา ดึงแกนไอ้นี่ เข้ามาแล้วมันก็จะกดลงไม่ได้ ถ้าปลดล็อกมันจะดันแกนคืนไป มันก็จะกดลงได้ เห็นไหมเดี๋ยวปลดล็อกให้ดู ปลดล็อกมันจะไปดันออก นี่ไงเดี๋ยวล็อกใหม่ คันนี้ Ford Escape มันจะกดครั้งเดียวมันคือปลดปลดล็อกแค่คนขับ เห็นไหมได้ยินเสียงไหมปลดปลดอีกครั้งนึงจะเป็นปลดประตูทุกบานและประตูหลังด้วยเห็นไหม นี่ไงเห็นไหมมันก็จะปลด แล้วก็ประกอบเก็บสายไฟให้สวยงามแล้วก็เข้ารูเดิมแหละรูที่ร้านมันทำไว้แต่ก่อน เข้ารูเดิม โอเค ยึดยึดสกรูตัวผู้ตัวเมียสองตัวเสร็จก็เอามาเกี่ยวของก็เข้าเข้ากับแกนล็อก เดี๋ยวลองดูนะมันมันล็อกแรงมากเลยนะ อันนี้ไม่โยกดูดิไม่โยก ยึดเข้ารูเดิม ล็อก ปลดล็อกนะ ดูดูดูก่อน มอเตอร์นี่มันแรงมากเลยนะ ใช้แทนมอเตอร์เดิมจากโรงงานได้ ก็มีสองอันคือมีสองวิธีคือ เปลี่ยนมอเตอร์กับ ปรับตั้งไอตัว กลอนเปิดประตู ให้มันไม่ต้องใช้แรงเยอะให้ กดมานิดนึงก็เปิดปึ้งออกละ แต่อันเดิมเนี่ยกดมาแล้วก็ต้องกระชากกระชากกลับมาประตูหลังประตูท้ายถึงจะเปิด ก็ถ้าใครไม่ฟังไม่เข้าใจนะ พูดพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะเพราะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องฟังไม่เข้าใจก็เดี๋ยวจะเขียนรายละเอียดใต้คลิปเอาไว้ ก็มีเท่านี้แหละครับ Ford Escape V หก คุณปู่ผู้แดกน้ำมันมหาศาล แล้วพบกันนะครับ